อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
Okay, we're gonna we're gonna send this to my teacher, okay?
What?
Um, this thing that I'm saying. So, on, it, in, up, A.
Can I test you five word?
Uh, I know what that is. Can. Up. O. That is the. That is and. That is C. That is we.
Good job. เก่ง มากค่ะ
And I can see.
เก่งมากค่ะ
Bye bye, T. Bye, my Mister Fliss.
ฮะอะช้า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 
หนึ่ง หนึ่ง
นิ้วด้วย do a finger too.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดล่ะ สิบเอ็ด
Eight
สิบสอง
สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเก้า
หืมสิบแปดหายไปไหน
สิบแปด
สิบแปดก่อน สิบเก้า
เก้า
ยี่สิบ
สิบ
ยี่สิบ เอ็ด
That's all I'm gonna count.
<laughs> แค่นั้น เหรอ
No more
<laughs> What about in Spanish?
froggy legs.
Maddie, Maddie, what about Spanish?
Uno, dos, tres, cuatro.
Only four?
Yeah, I only know four.
Why you cannot go to ten?
Uno, dos, tres, cuatro. And that's all I can do.
What about English?
Uno, dos, tres, cuatro.
What about French?
What? You know French?
No, not French.
Oh, Daddy can count. Daddy, can you count French?
All the way to ten. I mean, go with the four. Okay, yeah, four.
Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix.
How do you know and I don't? Was you born in in Spanish?
No, he was born in Canada.
And how does he know it?
And you were you were born in Thailand, but you not grow up in Thailand. You grow up in Canada, but we, you were born in Thailand. So you should know about Thai.
Mm.
I don't know because I wasn't grown up in Thailand.
You can learn. Mommy will teach you, okay?
No.
You saw it was popcorn, not popcorn word.
Maddie. Maddie บอกรักคุณแม่ยังไง I love you mommy in Thai. Can you say that?
But look at my
รักอะไรคะ
luck jar.
อะไรรักจ๋า อะไร
Look my jar.
อะไรนะคะ
Look my jar.
Nice.
Look my jar.
รักแม่จ๋าเหรอ Remember when you want milk? You want milk? Mommy, I want นม Mommy, I want นม Mommy, I want นม
No.
Remember when you little? Mommy, I want นม <laughs>
Um, and wait, Dad, if I get it correct, give it to me. No. Went. Big. You. Went. <laughs> We. Do. Is like <laughs> here and me.
ตอนนี้นะคะก็สองทุ่มแล้วนะคะ แต่ข้างนอกยังยังเป็นแบบสว่างสว่างอยู่เลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ตอนนี้ก็ความสว่างก็จะมากกว่าความมืดนะคะ อย่างสองทุ่มตอนนี้ก็ยังสว่างอยู่นิดๆนะคะ ตอนนี้แมดดี้กำลังอาบน้ำกับคุณพ่ออยู่เนาะวันนี้นะคะ กุ้งจะมาเล่าอ่าเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนของคุณพ่อให้ฟัง เพราะว่าเมื่อสองสามวันที่แล้วนะคุณพ่อเพิ่งไปรับวัคซีนโควิดมานะคะ จะบอกว่าแคนาดานะคะ ไม่ได้ผลิตวัคซีนเองเนาะก็จะเป็นวัคซีนที่เอามานำมาจากอเมริกานะคะ แล้วก็มีเมื่อสามวันก่อนเนาะที่ได้ได้รับเนาะก็เป็น pharmacy ที่หนึ่งแล้วคุณพ่อก็ไปฉีดมาอ่าวันที่คุณพ่อไปฉีดคือประมาณอ่าเวลาประมาณเก้าโมงเช้านะคะเก้าโมงครึ่งนะคะที่รับวัคซีนนะคะวัคซีนที่คุณพอไปรับแต่กุ้งจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวกุ้งขึ้นชื่อตรงนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวกุ้งไปไปดูข้อมูลตอนกุ้งทำคลิปกุ้งจะเอาขึ้นให้ดูกุ้งจำชื่อไม่ได้อ่าพอเขารับมานะคะเขาก็จะกลับมาถึงที่ทำงานประมาณสิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ก็กลับมาถึงปุ๊บกุ้งก็ถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาบอกว่าก็คล้ายๆแบบปวดแขนนิดๆก็คือเหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรอะครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะแต่ก็ยังไม่มาก ทีนี้พอตอนเย็นนะคะ หลังจากที่เขารับวัคซีนไป ตอนเย็นคุณพอไข้ขึ้นเลย คือพอบ่ายๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเริ่มเพลีย ตัวเขาเองนะเขาเริ่มเพลียแล้วก็ พอเย็นมาแล้วก็ อะไรคะ
Hello, hello.
พอช่วงเย็นนะคะ คุณพ่อก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยแล้วเขาก็เพลียมาก ทีนี้เวลาทานมื้อค่ำอะคุณพ่อทานได้นิดเดียวคือน่าจะแตะไปแค่สองคำแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้ว เหมือนกับว่าคนไม่สบายเป็นไข้อะค่ะเขาจะรู้สึกแบบเหนื่อยง่วงนอนแล้วก็อยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ปกติเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ทานข้าวคือหมดจานเลย แล้วก็กับคือหมดเลย แล้วก็ตามด้วยแอปเปิลอีกหนึ่งหนึ่งลูกนะคะ วันนั้นคุณพ่อทานได้แค่นั้นแล้วก็ทานไม่ได้เลย แล้วก็นอนคือแบบรีบอาบน้ำนอนตั้งแต่ยังประมาณแต่ประมาณหกโมงครึ่งอะค่ะ ปกติเขาจะนอนประมาณสามสี่ทุ่มวันนั้นคือข้าวก็ทานไม่ได้ เหมือนแบบไม่มีไม่มีแรงจะทาน แล้วก็รู้สึกทานไม่อร่อย เขาบอกแบบนั้นเนาะ แล้วก็นอน แล้วก็ไข้สูงมาก กุ้งก็ไม่ได้วัดไข้เขาแล้วดูแต่ว่าตัวเขาร้อนมาก แต่เขาก็เขาเอ่อคุณพอทานทานยาด้วยนะคะ คือไทลินอลประมาณสองเม็ด แล้วเขาก็หลับ หลับแต่ว่าตัวเขาว่าร้อนตลอดเวลาเลยก็จนถึงเช้าเลยอะกุ้งก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าเป็นวัคซีนเนาะไม่ได้เป็นแบบว่าอ่าไม่ได้แบบรับไม่ไม่สบายหรือเป็นไข้แบบไปโดนอะไรมา อันนี้คือวัคซีนไง ทีนี้จะบอกว่าตัวคุณพ่อเนี่ย ตั้งแต่กุ้งอยู่กับคุณพ่อมา เจ็ดแปด ปี คุณพ่อไม่มีไม่เคยป่วย เอาจริงๆ ไม่เคยป่วยเลยนะคะ ถ้าจะป่วยก็คืออุบัติเหตุนะคะ กระดูกหักแข่งรถอะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าอยู่ด้วยกันมากุ้งเคยไม่เคยเห็นคุณพ่อป่วยอะค่ะ เพราะเขาเป็นคนที่แบบสุขภาพแข็งแรงมากๆ What did you do? Come here for a second.
With all my tattoos?
<laughs> It's okay.
You sure?
Yes. Okay.
Nobody knows that the boss looks like this.
Sit. You can sit here. <laughs> คุณพอมาพอดีค่ะ Can you tell us about how you feel after you got the vaccination?
Aha. Well, when I originally had the vaccination and I didn't feel anything,
Mm-hmm.
and I went to work and I carried on through my day.
Yeah.
I came home and like most days, I hopped on my bicycle after I walked in the door, and I rode the bike for about twenty minutes and started.
Mm-hmm. I don't think that day you not work out.
No, I rode my bike and, and then I couldn't ride any longer.
Oh, I didn't know that.
I started feeling unwell.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I tried to have dinner and I couldn't eat.
Yeah.
And then Maddie wanted to play with me
But you can't.
and I went to bed and my fever, I would say, probably went over forty.
Mm-hmm.
And then I started feeling delirious and chills
Mm-hmm.
and hallucinating
Mm-hmm.
uh, for maybe six or eight hours
Yeah, until morning, right? You,
until morning.
you still have a bit fever in the morning.
And it's it's interesting. I read I had the AstraZeneca,
Mm. Mm-hmm.
uh, and the other one that's often given is Pfizer.
That was we got, right?
And with the, the first shot of AstraZeneca, you're supposed to have a, a big reaction.
Pfizer. Mm-hmm. Mm-hmm.
The second shot, the booster, uh, not much reaction.
Mm-hmm.
With Pfizer, it's the other way. Uh, Hillary had the second shot of Pfizer,
Oh, she got it.
second shot this week.
Okay.
And the first shot was no problem. The second shot, she had fever, chills, hallucination.
So now it's mean in United States that many people got vaccination.
They're three months ahead of us.
Okay. Okay, because they, they can make the vaccination, not us.
So, so they came to the school and they vaccinated all the teachers at the school.
Yeah. Wow.
But she's had her second shot.
Mm-hmm.
So I will get my second shot the maybe the third week of July.
So three months after first shot.
Yeah.
Okay.
So United States are three months ahead of Canada
Mm-hmm. So now they go to normal people right now.
in rolling it. Uh, they're coming down.
Okay.
Um, you can get your first shot now, I, I think maybe over forty years of age.
Mm-hmm.
So
forty years old. Oh, I still younger than
uh, it'll be you very soon, dear.
I. <laughs> I younger than that. <laughs>
And because you're essential manufacturing,
Okay.
uh, I expect you'll be capable of getting one in one or two weeks.
Honestly, I don't want to get <laughs> vaccination.
You have to get one. Sorry.
<laughs>
For many reasons.
Yeah. What about Siri? Siri got uh, Pfizer.
Sri got Pfizer. Um, John.
How he feel right now? Yesterday, right? He got vaccination.
Yeah, the, the first Pfizer shot's no problem. It's the second one.
What about your vaccination? What they call?
AstraZeneca.
AstraZeneca.
Zeneca.
Seneca.
Yeah.
That's the first shot you have a fever, and second one will be fine.
Yes. Right. And Hillary just had the second Pfizer, which is the one that,
Okay. Okay. So she got Pfizer.
yeah.
Okay.
But the first shot was no problem at all.
So you said in in the pharmacy they got like yours and the clinic.
Well, one of the differences is the Pfizer has to be kept very, very cold in a freezer,
Mm-hmm.
and the Astra,
Like a freezer.
AstraZeneca can be kept in a refrigerator.
Have to freezer another one.
So it's much easier for a pharmacy to administer
Okay.
and store the AstraZeneca
Mm-hmm.
than it is, uh, it's typically hospitals and clinics that are giving the Pfizer
Mm-hmm.
because of the, the temperature requirements.
Oh my god. <laughs> So three okay.
But uh,
And Danny yesterday. What did Danny got? The Pfizer.
Danny got Pfizer.
So everyone got Pfizer, not you. Yeah, what about I mean the three and G and Dan?
Shri and Dan both got Pfizer.
Yeah. What
They both went to the hospital.
what what about John? John tomorrow?
John's getting AstraZeneca,
Oh, like yours.
the one I got. My problem is I'm I'm
M two too.
I'm too healthy. Eh? When I uh, when I get anything, I get a, a very, oh, you know, you've lived with me for seven years.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
I go from being one hundred percent to
Yeah.
horrible. So it's good.
Now you now you fine, right?
Yeah, one hundred percent.
Okay, good. <laughs>
Yesterday was about eighty-five percent maybe.
Yeah, you better today.
Yeah.
You better.
Yeah.
<laughs> Thank you.
You're welcome.
ที่คุณพอก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าตอนที่เขาได้วัคซีนมาเนี่ยเขารู้สึกยังไง กุ้งบอกแบบนั้นแล้วทีนี้เขาบอกว่า อันนี้ตามที่เขาพูดเนาะก็คือเอ่อวัคซีนที่ที่คนที่นี่ได้รับนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่าอันนี้คนที่ใกล้ตัวกุ้งเนาะก็จะมีสองตัว ตัวอีกตัวหนึ่งเขาเรียกไฟเซอร์ไฟเซอร์หรือเปล่าเอออีกตัวหนึ่งกุ้งกุ้งออกเสียงไม่ถูกนะคะขออภัยด้วยคุณพอก็รับตัวนี้ตัวที่คุณพอรับเนี่ยอ่าส่วนใหญ่คนที่รับอะค่ะคือถ้าโดนเข็มแรกเนี่ยก็จะมีไข้นะคะไข้สูงแล้วก็จะรู้สึกแบบแบบเขาคือเพลียอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอีกสามเดือนที่จะไปรับเอ่อเข็มที่สองนะคะเขาบอกว่าจะไม่เป็นอะไรจะไม่มีไข้ไม่ไม่อะไรแบบนี้ อันนี้คือประสบการณ์จากคนที่เขารู้จักแล้วเขาก็บอกเขามาเนาะแล้วก็อีกเข็มหนึ่งที่อ่าที่เขาเรียกไฟเซอร์เนี่ยนะคะที่ถ้ากุ้งออกเสียงผิดกุ้งขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กุ้งออกเสียงตามเขากุ้งยังออกเสียงไม่ถูกเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวตัวที่ เอ จี เอ็ม นะคะ แล้วก็ manager อีกคนหนึ่งได้รับเนาะก็จะเป็นเข็มแรกนะคะ ที่ฉีดแล้วเขาจะไม่มีไข้คือแบบรู้สึกปกติ แล้วก็พี่ชายเขาเหมือนกันพี่ชายคุณพอเนี่ยก็ตุได้ตัวนี้เหมือนกันก็คือจะไม่มีไข้ในเข็มแรกนะคะ อันนี้เรามีประสบการณ์จากคนใกล้ตัวนะคะ กุ้งไม่ทราบว่าคนอื่นนะคะที่รับวัคซีนแล้วจะจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า อันนี้กุ้งขอยกตัวอย่างกับคนใกล้ตัวกุ้งเนาะแต่ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงกุ้งก็ขออภัยด้วยนะคะ กุ้งก็เล่าเฉพาะคนที่แบบอยู่ใกล้ตัวเราเนาะทีนี้เมื่อวันก่อนเมื่อวันก่อนที่ซิรีรับมาซิรีเอ่อ เอ จี เอ็ม เนี่ยรับมาเขาไม่มีไข้นะคะเขารู้สึกสบายปกติเลย ไม่มีการอ่อนเพลียหรือว่าเหนื่อยหรือก็ทานอาหารปกตินะคะ แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้เขาก็คุยกับลูกสาวเขาที่อยู่อเมริกาเขาอยู่มอนทานาเนาะลูกสาวเขาก็รับตัวเดียวกับกับกับ เอ จี เอ็ม ก็คือตัวไฟเซอร์นะคะ ก็คือไม่มีปัญหาเลยก็คือไม่ได้ไม่ได้มีไข้หรืออะไรเลยแล้วตอนนี้เขารับเข็มเข็มที่สองแล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอเมริกานี่จะเร็วกว่าแคนาดาประมาณสองเดือนหรือสามเดือนนะคะ เพราะว่าเขาผลิตวัคซีนเองเนาะแคนาดาไม่ได้ผลิตเนาะลูกสาวเขาเนี่ยเข็มแรกไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เข็มที่สองเนี่ยก็จะเหมือนเขาเลยมีไข้เหนื่อยอ่อนเพลียแบบนี้นะคะ ก็เลยคืออ๋อเมื่อกี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องได้รับเร็วๆนี้แหละ กุ้งรู้สึกว่าเอาจริงๆนะกุ้งอะไม่อยาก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 ได้วัคซีนไม่อยากฉีดวัคซีนเลย เพราะว่าตัวกุ้งเองจะบอกว่าตั้งแต่กุ้งมาอยู่ที่เนี่ยคนที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะฉีดวัคซีนนะ flu shot กันใช่ไหมแต่กุ้งอะไม่อยากฉีดกุ้งรู้สึกว่าตัวกุ้งไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วเราถ้าฉีดอะมันรู้สึกว่าเนี่ยกุ้งเพิ่งได้ฉีดมาน่าจะประมาณปลายปีที่แล้วที่ว่าเขาให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดไข้หวัดใหญ่แล้วกุ้งก็ฉีดแล้วกุ้งรู้สึกว่าตัวกุ้งอะตั้งแต่กุ้งฉีดกุ้งฉีดยาเวลากุ้งไม่สบายกุ้งจะต้องกินยาตลอดเลยจากปกติที่ว่าเวลากุ้งไม่สบายเนี่ยกุ้งหายเองกุ้งจะไม่ค่อยได้ได้ทานยาได้ทานอะไรแบบนี้ แต่กับการตั้งแต่กุ้งฉีดวัคซีนอะเป็นอะไรนิดหนึ่งกุ้งจะต้องทานยาคือรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแออะไรเงี้ยเลยรู้สึกกุ้งไม่อยากฉีดวัคซีนถ้าถ้ากุ้งดูแลตัวเองได้แต่เขาบอกไม่ได้หรอกคุณจะต้อง คุณจะต้องฉีดอะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งที่จริงมันก็มันเหมือนกับเราจะฉีดไม่ฉีดก็ได้นะเอาจริงๆแต่เขาบอกว่าในในหน้าที่ของเขาในจุดที่เขาอยู่จะต้องทำเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นตอนนี้เขาให้ manager ทุกคนนะคะแล้วก็หัวหน้าหัวหน้างานทุกคนนะคะไปฉีดเพื่อจะรู้สึกว่าเนี่ยขนาดหัวหน้ายังฉีดแล้วทำไมคนอื่นจะต้องฉีดจะต้องทำให้เป็นตัวอย่างอะไรเขาบอกแบบนี้เนาะวันนี้กุ้งก็เลยเอามาแชร์ทุกคนได้ให้ฟังนะคะว่าเออที่นี่เป็นยังไงบ้างกุ้งก็ไม่ทราบว่าเมืองไทยตอนนี้ดำเนินการยังไงเพราะตัวกุ้งเองอยากว่าอยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันให้มันหายไปเร็วๆเถอะเราจะได้กลับเมืองไทยกันสักทีนะคะตอนนี้คิดถึงเมืองไทยมากๆโอเคค่ะวันนี้นะคะกุ้งก็มาเล่าแชร์ประสบการณ์นะคะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนที่นี่ให้ทุกคนได้รับฟังเนาะยังไงถ้าใครมีอะไรแล้วก็มาแชร์ด้วยกันก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างมานะคะก็มาแชร์กันดูว่าที่ไหนเป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ